กราบสวัสดีครับ ผมศุภชัย แซ่โค้ว ผู้เชี่ยวชาญด้านทีวี วันนี้มาแนะนำทีวีรุ่น 65A7400F กับสินค้าแบรนด์ดังระดับโลก แบรนด์ Hisense ที่เป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของสโมสร Paris Saint-Germain ถ้ากล่าวถึงสโมสร Paris Saint-Germain ณเวลานี้เกี่ยวกับการย้ายสโมสรของนักเตะชื่อดังระดับโลกอย่างลีโอเนลเมสซี่รวมไปถึงซุปเปอร์สตาร์กองหลังอย่างเซอร์จิโอ รามอสและนายทวารชุดแชมป์ยูโร 2020 ล่าสุด จานลุยจิ ดอนนารุมมานั่นเองทำให้สโมสรเปแอสเชในเวลานี้ถือว่าเป็นสโมสรที่รวมซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกไว้อย่างมากมาย ทางแบรนด์ Hisense ได้จับมือกับสโมสรเปแอสเชได้ผลิตสินค้าทีวีและผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกมากมาย วันนี้จะมานำเสนอทีวี 1 รุ่น มาดูความน่าสนใจของสเปคทีวีกันบ้าง เป็นทีวี 65 นิ้ว 4K ระดับความคุ้มค่าสูงที่ให้สเปคมาเกินราคา ได้รับรางวัลการันตี แบรนด์ที่มียอดขายทีวีอันดับหนึ่งในประเทศออสเตรเลีย และผ่านมาตรฐานจากประเทศญี่ปุ่น มาดูด้านดีไซน์กันบ้าง ดีไซน์การออกแบบตัวเฟรมของทีวีเป็นแบบ bezel-less ทำให้ดูไร้ขอบ ใช้วัสดุพลาสติกเกรด A เคลือบสีเมทัลลิกที่มุมขวาล่างจะมีโลโก้ Dolby Audio เป็นผู้ออกแบบเสียงให้ มาดูในด้านเมนู Home กันบ้าง จุดเด่นของระบบ Android TV คือแอปพลิเคชัน Google Play Store นั่นเอง ที่ภายในแอปมีแอปพลิเคชันให้ดาวน์โหลดได้มากมายกว่า 5,000 แอปรวมถึงเกมด้วย ฟังก์ชันที่น่าสนใจคือ Google Assistant ที่สามารถใช้คำสั่งเสียง เพียงแค่กดรูปไมค์ที่บนรีโมททีวีแล้วพูดเปิดเรื่อง We Can Be Hero บน Netflix ให้หน่อย ระบบ AI ก็จะคำนวณผลและเปิด Netflix ให้ทันที ที่สำคัญได้เทคโนโลยีด้านภาพสูงสุดของ HDR คือ Dolby Vision ผมจะสาธิตการใช้คำสั่งเสียงเปิด YouTube ให้หน่อย เพียงแค่พูดบนรีโมทเปิด YouTube ให้หน่อย บนหน้าจอก็จะปรากฏกำลังเปิด YouTube เมื่อเราเข้ามาในหน้าแอปพลิเคชัน YouTube แล้วก็สามารถเลือกคลิปวิดีโอบน YouTube ด้วยคำสั่งเสียงก็ได้ จุดเด่นด้านสเปคของรุ่น 65A7400F ช่องต่อสัญญาณมี HDMI 3 พอร์ต USB 2 พอร์ต Optical สายแลนและ RF มาให้อย่างครบครัน ตัวทีวีเป็นระบบ Android TV 9.0 ที่สามารถอัปเกรดเป็นเวอร์ชัน11 ได้ เร็วๆนี้ ด้านมิติของภาพเป็น HDR ขั้นสูงสุดอย่าง Dolby Vision มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ช่วยด้านภาพเคลื่อนไหวอย่าง Smooth Motion Rate 120 จุดเด่นด้านการเชื่อมต่อจะมี Dual Bandwidth สามารถเชื่อมต่อเน็ต Wi-Fi ได้แบบ 2.4 และ 5G มีเทคโนโลยี Ultra Dimming ที่ช่วยในระดับความดำของสีดำของทีวี การรับประกัน 3 ปีเต็มด้วยการบริการฟรีถึงบ้านทุกรุ่นทุกไซส์ เมื่อซื้อทีวีรุ่นใดก็ได้หรือผลิตภัณฑ์ Hisense ลงทะเบียนผ่าน hisense.co.th หรือโทร 020170077 โปรโมชั่นสุดคุ้มจากราคาปกติ 23,990 บาท เหลือเพียง 17,498 บาท ช่องทางการสั่งซื้อสามารถติดต่อที่ปรึกษาด้านผลิตภัณฑ์ศุภชัย แซ่โค้วได้ หรือทาง Facebook Page เซ็นทรัลพระราม 3 powerbuy ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการรับชมทีวี สวัสดีครับ